น้ำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับผมเพชรบูรพาพยัคฆ์ลำพองครับ
ครับวันนี้ชกช่างพิกัดกิโล
39ครับ
39แล้วเขาเท่าไหร่อ่ะ
40.8ครับ
ต่อให้เขา1 กิโล เราหนักใจไหมน้ำหนักนี้
ไปครับ
คุมมากี่โลน้ำหนักนี้
3 โลครับ
โอ้3 โลเลยนะเราซ้อมมากี่วัน
เดือนครับ
เดือนหนึ่งเลยซ้อมอยู่ที่ไหนอ่ะ
ค่ายมวยพยัคฆ์ลำพองครับ
ที่จังหวัด
สกลนครครับ
ครูบาผู้ซ้อมมีใครบ้าง
มีพี่น้องในค่ายครับ
ครับเก็บตัวมากี่วันแล้วก่อนหน้านี้
อาทิตย์หนึ่งครับ
อาทิตย์หนึ่งนะแล้วก็ซ้อมมารอเป็นเดือนอยู่แล้วเนาะ
ครับ
ล่าสุดชกไว้ที่ไหนอ่ะ
ชกที่นี่เหรอครับ
เป็นไงวันนั้นแพ้ใครนะ
แพ้ครับ ก้าวโพแดงครับ
โอ้ก็ที่เขาชกวันนี้เหมือนกันนะเนาะไปแพ้ยังไงวันนั้น
ครับ หมดแรงครับ
หมดแรงรู้ตัวเลยเนาะ
ไม่ได้ มาแบบกระทันหันครับ
คือวันนั้นก็เตรียมตัวน้อยไปหน่อยแล้วพรุ่งนี้
มั่นใจครับ
มั่นใจเลยนะแล้วพรุ่งนี้ต้องเจอกับ เพชรเอก
ครับ
เคยเจอเขาไหม
ไม่ครับ
เคยเห็นดูฟอร์มมาก่อนไหม วางเกมวางแผนไงดี
ก็ดูบนเวทีครับ
เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
13ครับ
คนจังหวัด
สกลนครครับ
ไปปล่อยกิโล
42ครับ
พื้นเพเป็นมวย
ฝีมือมีเข่าครับ
ซ้ายหรือขวา
ขวาครับ
สูง100
57ครับ
เราชกมวยทั้งหมดนี่ประมาณ
25ครับ
ฝากพี่น้องช่วยเชียร์พรุ่งนี้หน่อย
ฝากเชียร์ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับ